สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนานะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม All Star Tower Defense X กันนะครับ วันนี้จะมาโชว์โชว์เซียนเหมือนเรียนมาพอดีว่าคลิปก่อนหน้านี้คีได้ไปเปิดกาชามาแล้วคีได้ตัวกุนกุนคิโอล่ามาทุกคน ซึ่งคีจะมาลงด่านที่มันฟาร์มธนูกุนคิโอล่ากันนะคีไปลอง test มาสองด่านละตอนแรกไปลองดูว่าในเอ่อใน YouTube อ่ะมัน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 โชว์ว่าวิธีผ่านด่านอ่ะมันใช้แค่นารูโตะกับซาสึกิก็พอ ซึ่งไปลอง test มาละแม่งใช้ได้จริงอยู่ปัจจุบันยังใช้ได้นะฮะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องแบบมี stat แบบ All Star ไม่ต้องมี stat อะไรดีๆเลย ขอแค่แบบมันมีสองตัวละครนี้ประมาณเวลยี่สิบก็พอแล้วครับ ให้ damage อยู่ที่ประมาณร้อยร้อยร้อยห้าสิบขึ้นไปอ่ะ เราสามารถลงผ่านได้เลย เดี๋ยววิธีที่จะไปฟาร์มด่านคุณฮิโร่นะครับ อันดับแรกเราต้องไปคุยกับตัวละครก่อนเพื่อเข้าด่านนะ ซึ่งตัวละครมันอาจจะอยู่ที่ด่าน infinite เลย มันจะยืน มันจะยืน cinema อยู่ตรงนี้เลย เนี่ย แล้วเราก็กดคุย จากนั้นอ่ะ เราก็ทำการ talk ให้เลือกหัวข้อ do do you have a heart นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ yes it was นะครับ จากนั้นให้เลือก เอ่อ ในส่วนของอันนี้ แล้วก็ให้เลือก mission หนึ่งนะครับ มันจะเป็นด่านนี้เลย แล้วก็กด start ไปครับ ด่านนี้เล่นได้แค่คนเดียวนะ ตอนนี้เดี๋ยวรอเกมโหลดสักครู่นะฮะ ตอนนี้ภาพมันจะค้าง โอเคเมื่อเข้าด่านมาแล้วนะ อันดับแรกเลยครับ ง่ายสุดคือวางนารูโตะกับซาสึกิเรียงไว้ก่อนเลย ไอ้มอนตัวแรกที่ที่เกิดมา มันจะเป็นตัวละครคุณคิโอล่าแหละ แต่ปัญหามันก็คือมันจะเป็นตัวละครเกาะซึ่งถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวนารูโตะกับซาสึกิต้องไปหาตัวละครที่มันตีทะลุเกาะได้มาก่อนนะครับ เราถึงจะตีตัวมอนเข้านะไอ้เชี่ยลั่น อ๋อไม่ไม่ถูกแล้วถูกแล้ว อันเนี้ยต้องพยายามอย่าอัพนารูโตะนะครับ ให้จับฟิวชั่นแล้วค่อยอัพเกรดนะ เพราะว่าถ้าไม่ฟิวชั่นเลยแล้วไปอัพก่อนนะมันจะเสียตังค์ฟรีครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอัพเกรดแล้วแบบ damage มันจะไม่พอ ถ้าอัพประมาณนี้ได้เรียบร้อยแล้ว เรากดเริ่มไปได้เลย ตรงเนี้ยจะตรงเนี้ยแนะนำว่าจะ speed คูณสองหรือคูณสามก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเคชิวๆแล้วกันนะเคไม่ speed แต่ว่าพอบอสมาแนะนำให้ speed คูณหนึ่งไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้อันนี้ยังเป็นลูกกระจอกอยู่ แต่ถ้าบอสมาบอสมันสามารถทำการ stun เราได้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรแย่เลยครับ แล้วก็ปิด skip wave ไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นโล่แตกแน่ ตอนนี้เราก็รอลูกแคนตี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 ตัวแตกนะครับ จริงๆอ่ะมันจะมีทั้งหมดแปดโล่ ซึ่งเราต้องให้ตัวละครอ่ะตีแปดครั้งโล่ถึงจะแตกนะครับ ต้องเป็นตัวละครตัดโล่ด้วยนะ ไม่งั้นไม่งั้นตีไม่เข้า ยุมหัวมาเลยลูกป๋า แล้วก็เกมเนี้ยอย่าลืมปรับกราฟิก low ด้วยนะครับ ต่อให้เครื่องจะแรงแค่ไหนคีเล่นมาละกระตุกแม่งตอนตีกับบอสโคตรสวยเลย โอเคบอสมา เตรียมไอ้นี้เลย เอ้ย อัพรีบอัพกี่ตัวละครให้ max ครับ แล้วก็เตรียมขายตัวละครที่ติด stun ได้เลย พอดีไม่มีเกมไม่มีตัวละครลางลาง buff นะ ไม่รู้มีอย่างเกมเนี้ย อ่า ถ้ามาท่าเนี้ยเตรียมเลย อ่าสองตัวหน้าโดน วาง นั่งนั่งจับฟิวชั่นก่อนนะครับ แล้วค่อยอัพกิจ มีตัวไหนโดนหรอตัวนี้ขายวาง ถ้าถ้าเป็นไปได้พยายามกดคีย์ลัดที่แบบกดกดคีย์ลัดแล้วก็สแปมวางไปได้เลยนะครับ มันจะง่าย เนี่ยแล้วก็วน loop นี้ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเล่นดีอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันมันจบมันจบตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะแต่เฮียเล่นไม่เก่งคีจะไปจบนู่นเลย มันต้องมือไวอ่ะ ถ้าถ้าจบมาประมาณนี้เปลี่ยนเปลี่ยนที่เลยครับ มามามาเซตมาเซตนาโตกับซาสึเกะตรงนี้รอเลย ถ้าเอาชัวร์วางห่างกันก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดไอ้นี้มา อันนี้ตีไม่ถึงละ ขาย วาง วาง ฟิวชั่น อัปเกรด นี่ อันนี้ไม่ถึงแล้ว ขาย วาง อัพ ฟิวฟิวชั่นก่อน แล้วก็อัปเกรด วนอยู่พันเนี้ยแหละครับ เดี๋ยวก็ชนะละ ตอนแรกนึกว่าด่านมันลงยากมากเลย ก็เลยแบบรอตัวละครมาก่อนแล้วค่อยให้ เอฟ ซี สอนเล่น แต่ไม่คิดเหมือนกันว่า แค่เอาตัวละครนารูโตะกับซาสึกิตัวเริ่มต้นของเกมอ่ะมานั่งสแปมลงด่านมันจะชนะง่ายแบบนี้เลยฮะ ซึ่งด่านเนี้ยเราต้องลงทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับ ถ้าดูจากทรงพระรัตนะขายขายขายแม่งติดตัน พยายามสังเกตตัวละครบ่อยๆนะครับ ถ้ามันติดตันอ่ะไอตัวนี้ติดตัน อ่าจบละ หวานเจี๊ยบ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนละครับบ๊ายบายจ้า <laughs> หวานเจี๊ยบ